โกโน่ต้องบอกเขาก่อนว่ามื้อนี้โกโน่ทำอีหยังแน่อะ
วันนี้โกโนทำ
หมูย่าง
หมูย่าง หมูย่างอันนี้ย่างเสร็จแล้วเนาะ
เออ pork BBQ
ย่างย่างย่างเสร็จแล้วนี่
ก็เป็นแต่แซ่บใช่ปะ
นี่ย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวพอดีพอดีเอ่อพี่สาวจะมา แล้วอันนี้
ข้าวโพดข้าวเหนียวดำ
ข้าวโพด ข้าวโพดสีดำ
อืมเป็น black sweet corn
แล้ว ก็วันนี้จะไม่ทอดเราจะย่าง
เอออะไปดูไปดูวิธีย่างเออ
เราจะลองย่างดู เนี่ยอันนี้อีกอันนี้กำลัง
แล้วเราจะมีเมนูอะไรบ้างนี่อันนี้คือทำไปเพื่ออะไรเพื่อไปกินเปล่าสดๆเอากินกับข้าวเหนียวเฉย
ไปกินกับข้าวเหนียว เนี่ยข้าวเหนียวมันจะเหมือนสเต็กอะนะแต่มันก็สเต็กบ้านๆเนาะ
เออ เออ
อันนี้อันนี้โกโนโกโนทำไปแล้วเนาะอันนั้นสุกแล้ว อันนี้เป็นเป็นเอ่อเตาที่สองนะ
เออ
เตาที่สองเราก็จะพลิกเนาะเราเราจะพลิกเอ่อตอนนี้มันหน้าหน้าหนึ่งเขาได้แล้วอะอูเนี่ยเนี่ยนี่หน้าแรกอะ
อืม อืม
ทีนี้โกโนก็จะพลิกแล้วก็พลิกหน้าสองแล้วก็เดี๋ยวจะย่างต่อเนาะ
พริกหน้าสอง พาไปดูข้าวเหนียวหน่อยไป
เนี่ย อ่าเดี๋ยวไปดูข้าวเหนียวกันข้าวเหนียวก็ตอนนี้โกโนทำสุกแล้วนะ
เออ
เรียบร้อยนี่จับฉ่ายก็จะ ใส่อ่า
vegetable soup อืม
จะมีหมูสามชั้น
อ่า
เอาไปผัดอ่ะเนาะผัดเสร็จแล้วก็เอา
pork belly
ใส่
คะน้า
ใส่ผักคะน้าวันวันนี้จะใส่ผักคะน้ากับกะหล่ำใส่สองอย่างนะครับ
ผัดกะหล่ำ อันนี้เด็กโน่นี่อันนี้แตะได้ปะนี่ฮ้อนปะนี่
อันนี้ร้อนร้อนอย่าจับอย่าจับอย่าจับเนี่ยอันนี้นี่โอ
เออ เออ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออันนี้กินได้แล้ว กินได้กำลังพอดีกินได้แล้วเนาะ
อืม
อันนี้จับฉ่าย
ไม่ต้องรอนานกี่ชั่วโมงแล้วสองชั่วโมง
อันนี้ต้มต้มมาหนึ่งชั่วโมงละ
สองชั่วโมงละ เออ
พอดีผักผักเขาอ่อน ผักเขาสดเขาเลยกินได้แล้ว
อ่อนเร็วเออ
เราเราเราไม่ต้องเอาเปื่อยมากเปื่อยมากไม่อร่อย
อันนี้เปิดให้ดูหน่อยมันคืออะไรอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องใช้ผ้าลูกต้องใช้ผ้า อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำเนาะจะนึ่งกินกับไอหมูอ่ะหมูย่างอ่ะ
อืม
นี่ข้าวเหนียวดำยังไม่สุกนะคะ
อ๋อ เป็น black sticky rice
นี่
อ๋อมันยังยังบ่ติดเออ
อ่อนมากเลยโอ้แต่ว่าข้าวข้าวเหนียวนี้เราเราจะต้องใส่ข้าวเหนียวดำครึ่งนึงแล้วก็ข้าวเหนียวขาวครึ่งนึงนะแล้วก็จะได้เป็นสีนี้
แมน
ถ้าข้าวเหนียวดำหมดเลยกินไม่ได้ เพราะว่าเขาเขาจะไม่
มันแข็ง
มันแข็งด้วยแล้วเขาก็จะไม่ติดกันอ่ะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวเรารอต้องต้องนึ่งนึ่งไฟ
อีกอีกโดนบ่
ไป อีกนะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนึ่งนานๆเขาจะได้อ่อน
อืม
อ่ะอ่านดูสิเห็นไหม
อืมสีมันจะเป็นสี
เราจะอันนี้แดดเดียวปกติเราจะทอดนะครับ
จะย่าง
ปกติจะทอดแต่อันเนี้ยโกโน
จะย่าง
โกโนจะลองย่างในเตาย่างนี้ดู
เออ
หลังจากเราย่างหมูเสร็จแล้วก็จะย่างปลาต่อ
เออโอเค
วันนี้จะไม่เอาเมนูทอดนะ
เออเออ
ลองดูว่าจะน่ากินไหม
ปลานิลแดดเดียว
อันนี้เป็นปลานิลแดดเดียวซื้อมาจากตลาดนะคะ
อืม we gonna grill
ไม่ได้ทำเอง
ไม่ใช่ดิ bake
สามตัวนี้ห้าสิบบาท
โอ้ we gonna bake สามตัวห้าสิบบาทครับ three for fifty บาทครับห้าสิบบาทครับบ่แพงครับเนี่ยหลายครับเบิงเขาบังมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะคนเนาะ
จ้าเขาทำแบบนี้ให้เลยเดี๋ยวเรามีหน้าที่ไม่ย่างก็ทอดนะลูก
อิหยังนี่บักอื้อนี่กินกับหยังนี่ก็เนาะ
ฮะอะไรเหรอบักอื้อกินเลน
กิน กินเล่น
มันเป็นบักอื้อญี่ปุ่น
โอ้
บักอื้อญี่ปุ่นกินแล้วอร่อยดีนี่
เออกินแล้วอร่อยดี อืม
นี่ข้าวโพดเผื่อใครอยากกินข้าวโพดก็พอดีโกโนซื้อมาเป็นข้าวโพดข้าวก่ำเนาะ อันนี้อุ่นเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัวนี้นะเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะ
อืม
เอาผ้าก่อน
โอ้หอม
ลูกอย่าจับนะลูก อ้าวเอาออกมาแล้วเหรอ
อืมเปิดออกมาแล้ว
อืม นี่นะดูพอดีเมื่อกี้เมื่อกี้ข้างหนึ่งเราทำไปแล้วเนาะนี่ข้างนี้นะคะที่เห็นดำๆเป็น
พริกไทย
พริกไทยดำนะคะเราใส่พริกไทยดำมาค่ะ
อืม black pepper
นี่ดูสิ นี่จะดำเป็นนิดนึงอันนี้เป็นมันมันเนาะ
อืมแซ่บ
กำลังดีเลยอ่ะ กำลังดีเลย สวยไหม
สวยมาก
ลูกดูสวยไหมลูก
กินกับข้าวเหนียว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวข้าวเหนียวกำลังจะสุกเหมือนกัน นี่
จังหน่อยเอาเอาปลาใส่เข้าไป
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปิ้งปลาต่อนะวันนี้เราจะไม่ทอดนะคะอ่ะอุดอูถ่ายอันนี้เป็น เป็นเป็นเตาแรกเนาะเตาแรกจะจะจะขาวหน่อยนึง
จะขาวกว่าเตานี้
จะขาวกว่าตัวนี้โกโนเร่งไฟ
เพราะว่าเตานี้จะ อบนานกว่าใช้ไฟแรงกว่า
โกโนเร่งไฟใช้ไฟแรงกว่า
ไหนเอาปลาดิปลา
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาปลาเข้าไปเลยนะเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้โกโนใช้ไฟ สองร้อยสามสิบ
โวลต์
สองร้อยสามสิบใช้เวลา
องศาเออ
ใช้เวลาสิบห้านาทีต่อด้านเนาะ
เออ เออ ไป
แต่เตาก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่เตาเตาแต่แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะแต่อันนี้มันเตาแบบธรรมดาเตาแบบ
เราก็ต้องคอยดูตลอด
ง่ายๆทั่วๆไป
ไปกินของแถมเนาะ
เดี๋ยวโกโนโกโนจะ
บอกมีปะ เออเอามา
โกโนจะไม่จะไม่ยะไม่ทอดนะครับโอ้วันนี้โกโนจะลองจะย่างดูนะ
อืม
เพราะว่าเรา
เขาเรียก bake เนาะเนี่ย bake ไหมแม่เขาเรียก bake
อืม
or grill
เกลียว
grill
ถ้าเราทอดมันก็จะกรอบอะเนาะแต่ถ้าถ้าเราย่างมันก็จะไม่กรอบนะมันก็มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งลองดูว่า
อีกแบบหนึ่ง เออ
ถ้าย่างจะเป็นแบบไหนนี่นะโอเคแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่าย ปิดไหม
ปิดเลยลูกร้อนนะเออปิดเลยโอเคอันนี้โกโนก็จะปรับอุณหภูมิมาที่สองร้อย
ปรับอุณหภูมิ
สองร้อยสามสิบ
เออ
สองร้อยสามสิบแล้วก็จะลองใช้ประมาณสิบห้านาทีก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่รู้แล้วเราเราจะมองเห็นตลอด
อืมอืมอืม เออหมุน
หมุนมาที่สิบห้านาทีครับ โอเค ไฟบนนะคะ นี่บักมี่บักมี่ใครแกะอ่านแกะ
บอกมี่
อ่านแกะอ่านแกะ
บักมี่เอามาจากบ้านป้าจิ๋ม
เอาแกะแกะเบิ้ง
อืม แกะเก่งบ่
อืม
แกะเละบ่นี่
แกะยากเด้อบะหมี่
แม่เออแมน มันมียางแล้วแม่เจ็บ นิ้วอยู่ อันนี้
อันนี้กินเลยนี่
กินได้
กินเข้าไปเลย
บ่ <laughs> อันนี้กินได้ได้ต้มอ่ะต้มเม็ดนี่อร่อยเด้
มันไปเกิดในท้อง
เอาอีหลี
แจ็คฟรุต
นี่สีสวยกว่านะ
สวยกว่าเพราะว่ามันเข้มกว่าหรือเป็นเพราะพริกไทย
ย่าง ไม่ทำนานกว่าใช้ใช้ใช้ไฟแรงกว่าใช้ไฟแรงกว่า
อ๋อ อ๋อ
อูถ่ายถึงไหม
ถึง
เดี๋ยวก็โนยกลงเลยนะเดี๋ยวปิดไฟก่อน
เอาข้าวเหนียวดำไปทำอะไรนะ
ข้าวเหนียว นี่กินเลยล่ะนี่อ่างข้าวเหนียวดำกินกินกินกับข้าวนี่แหละ สวยไหม
อืมเยี่ยมเลย
ก็โนใส่ต้องใส่ข้าวด้วยนะ
ข้าวเหนียวดำนี่ไปซื้อ
นี่ อันนี้
ปกติไม่ค่อยเห็นเขาขายนะ
เขาเออไม่ค่อยมีอ่ะอ่าง
ปาดปาด
แต่ข้าวเหนียวดำต้องระวังนะครับหาหานิ่มไม่ค่อยได้อันนี้โกโนจะผสมกับข้าวขาวด้วยนะคะ
อืมอืม
ข้าวขาวครึ่งหนึ่งข้าวเหนียวดำครึ่งหนึ่งได้ออกมาเป็นสีนี้อะค่ะ แล้วก็เขาก็อันนี้โชคดีหน่อยเนาะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เนาะอูเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำไม่แข็งเท่าไหร่
อืม แต่ว่าเมื่อกี้กัดอยู่กับมีกรุบกรุบอยู่จักหน่อย
มีกรุบกรุบใช่ป่ะเออมันจะเป็นอย่างนี้ละมันสู่เขาขาวขาวล้วนบ่ได้แต่ว่าบางครั้งหอมมานี่
หอม
ในกินหอมเนาะมันเป็นข้าวไม้แล้วก็โนอยากเฮ็ดให้อูกิน
เขาเรียกข้าวข้าวข้าวอะไรข้าวเหนียวดำใช่ไหม
ข้าวเหนียวข้าวก่ำ
เออ
ภาษาบ้านเฮาเขาเรียกข้าวก่ำ
เขาเรียก black sticky rice
เออข้าวก่ำเด้อข้าวก่ำ
อืม
เราบัดนี้อันนี้อุดอูมาดูอันนี้นั่นอันนี้ก็เป็นข้าวสวยข้าวหอมนินเนาะอ่างใช่ไหม
อันนี้เป็น jasmine
ข้าวสวยนี่ข้าวหอมนิล
อ่า
black jasmine rice อืมอืม
ข้าวหอมนินจากสุรินทร์
ข้าวหอมนิลจากสุรินทร์
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินให้อูชิมทั้งสองอย่างเลยกินข้าวเหนียวกับกินข้าวนี้เนาะ อันนี้โกโนเอามาอุ่นหุงแล้วโกโนเอามาอุ่น
เออนิ่มละ
อ่านิ่มแล้วสุกมันสุกแล้วเดี๋ยวโกโนขึ้นเลยเพราะว่านี้นานแล้วจับได้ไม่ร้อนอ่ะเดี๋ยวอุดอูมากินกับ
อืมอืม
กับข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวกินจับฉ่ายด้วย
อืม
ลองชิมนี่ อ่าสองร้อยสามสิบแล้วก็สิบห้านาทีตอนนี้เขากลับแล้วครบสิบห้านาทีแล้วเราจะเราจะพลิกด้านนะคะ
ครบสิบห้านาทีแล้ว
เราจะกลับด้านไม่ไม่เหลืองโอ้เห็นไหมเดี๋ยวโกโนจะเพิ่มไฟเป็นสักสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะลองดูอันนี้เหลืองนิดนึงดีอยู่เนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเพิ่มไฟหน่อยนึง
ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วล่ะ
เขา เขาสุกแล้วล่ะแต่เราอยากให้เขาเหลืองสวยเนาะเออมันคงกรอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นย่างไงลูก
กรอบๆหน่อย
มันเป็นการย่างเดี๋ยวโกโน โกโนพริกเขาก่อนนะ มันเป็นการย่างมันไม่มันไม่จะไม่กรอบเราลองกินดูเพราะว่าเราเคยกินแต่ทอดเนาะ
อืมอืม
มันก็จะกรอบแต่วันนี้กินแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าเออเพื่อสุขภาพสุขภาพ
นุ่มๆอืมอืมอืม
อาหารสุขภาพ ไม่ใช้น้ำมันเนาะวันนี้ไม่ใช้น้ำมัน โอเคกลับด้านเนาะแล้วเดี๋ยวเราใช้ไฟแรงกว่าเก่าแล้วก็ ทำปิ้งปลาไว้เนาะ
คงจะเออมันก็ต้องกินกับน้ำพริก
ปิ้งปลายังไม่สุดอ่าแล้วทีนี้โกโนเลยมาใส่กระเทียมเนาะกระเทียมนี้หกกลีบ
อืม
แล้วก็ เอ่อ
บักพริก
พริกพริกอย่างเงี้ย
อืม
เจ็ดเม็ด
อืม
แล้วก็หนูก็ตำให้ให้มันจะจะตำแบบหยาบนะคะแล้วเดี๋ยวจะบีบมะนาวมะนาวใส่ตามชอบอะค่ะ
เอาไว้ กินกับน้ำกินกับปลามันเถอะ
แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะนี่ใส่เกลือครึ่งช้อนชา
อืม
ใส่เกลือครึ่งช้อนชาเมื่อกี้ใส่ลงไปเพื่อจะไม่ให้เขากระเด็นเนาะแล้วเดี๋ยวเราตำให้เขาแหลกกว่านี้หน่อยนึง แล้วก็บีบมะนาวใส่น้ำตาลบีบมะนาวครับอุ่นอู Kono ก็จะพอละ
ได้ขนาดนี้นะน้ำตาล
จะพอแล้วอันนี้ก็ในนี้ก็จะมีเกลือแค่นั้นเองนะคะ
อืม
มีเกลือที่ที่เอาลงไปตำด้วยเนาะนี่ตักขึ้นมาอุดอูดู
อืม
นี่นะจะได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะบีบมะนาว
อ่า
บีบมะนาวลงไปถ้าเราชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะอะค่ะ บีบมะนาวแล้วก็น้ำตาลนิดนึง
อันนี้อะไรน้ำตาล
น้ำตาลครับ
sugar
อันนี้น้ำตาลครับ
อืม
น้ำตาลนิดหน่อยนะคะครึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้หวานนะคะ ไม่ไม่ชอบหวานเนาะแต่ถ้าใครชอบก็คือคือปรุงรสตามชอบอะตามที่เราชอบเสร็จแล้วมะนาว มะนาวโกโนเอามาสองลูกนะเพราะว่าโกโนชอบเปรี้ยวอูชอบเปรี้ยวไหม ล้างก่อน เพราะอันนี้โกโนไม่ได้ล้างไว้
อโนงั้นอันนี้อันนี้ฝากให้เจ๊หมวยเนี่ย
ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะได้ได้
จะใส่หมดเลยบ่
ไม่ปาดไว้เฉยๆเอามาสองลูกมะนาวมันถูกหน้านี้มะนาวถูกใส่เยอะก็ไม่เป็นไร น่าจะใส่สัก
จังว่าแพงหน่วยละห้าบาทก็บ่อยู่เด้อ
ใช่ไม่มีน้ำด้วยนะถ้าถ้าแพงอะไม่มีน้ำ ถ้าถูกกับน้ำเยอะ นะน้ำปลาเราอยู่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราบีบ มะนาวก่อนนะคะ
lemon fish sauce
นี่อันนี้หนึ่งหนึ่งกลีบเนาะเอาเอาใส่ลูกหนึ่งก็พออุดอูไม่ชอบเปรี้ยวใช่ปะ
สอง อืมไม่ต้องเปรี้ยวมากเท่าไหร่
ไม่ชอบเปรี้ยวเอาไม่ไม่ไม่ชอบเปรี้ยวมากก็โนเอาแค่ลูกเดียวนี่ลูกโอน้ำมันเยอะเลยอะ
อืม
เสร็จละ
เสร็จแล้วใส่น้ำปลาลงไป fish sauce เสร็จละ
สุกแล้วเดี๋ยวโกโนตักจับฉ่ายให้อูเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลย
อืมฮึ
จับฉ่าย นี่อ่าเดี๋ยวตักให้ดู อันนี้ยังไม่เปื่อยมากนะคะ
ดูสิ
vegetable soup
จะไม่ทำเปื่อยมากนะคะสูตรนี้จะไม่เปื่อยมากนี่ค่ะ ก็จะมีหัวไชเท้า
เออ radish
แล้วก็กะหล่ำปลี
กะหล่ำปีนี่อะไรวะ
Cabbage
cabbage
แล้วก็ อันนี้คะน้านะคะผักคะน้า
อืม
นี่ผักคะน้าแล้วก็
kale
หมูสามชั้น
Chinese cabbage อืม
นี่ค่ะ อันนี้เราเราจะไม่ทำเปื่อยมากนะคะกำลังดีอะค่ะ
Pork
มีหอนแมงวันบ่เนี่ย
ไหนอ๋อข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างใน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดใบ
อืม
ปิดไว้นี่นะปลาเราได้แล้วนะ โอเค ปลาเราได้แล้ว เดี๋ยวก็โนออกมาให้ดูร้อนนะอู๋
อืม
นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นะคีบออกมาเลย น่ากินไหมอูว่ากับกับการไปปิ้งอ่ะโกโนว่าย่างเอ้ยกับการไปทอดเนาะโกโนว่าย่างน่าจะอร่อยนะอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่รู้ต้องลองชิมดู
เออลองชิมดูนะ เดี๋ยวนะอูนะเอาตัวนี้ออกมาก่อนนี่สวยไหม อีกตัวนึง ปลาเขาสุกแล้วล่ะลูก
สุกแล้ว
ปลาเขาสุกแล้วเขาสุกง่ายเนาะแต่ว่าเขาคงอาจจะไม่กรอบเท่ากับไปทอดนะ เดี๋ยวเอานี้ลงก่อนเนาะของ
โอ้เห็นแล้วแบบ
ขนมลงก่อน
อยากมีท้องสิบท้อง
อ่างกินไหม
อยากเอาจับ
เอาพริกมาลูกโอเค
เอาอยากเอาจับฉ่ายไปกินตอนเย็น
นี่ครับ เป็น Pork BBQ อันนี้เป็นอะไรนะ ข้าวนิล
ข้าวข้าวหอมนิล
กับ black jasmine rice grilled fish
อืมกลิ่นปลาได้กลิ่นปลาไม่อ่าง
ใช่
chili paste
อันนี้เก็บใช่เนาะมันเหมือนกันกระทะแรกกับกระทะที่สอง
อือฮึ อ๋อนี่ vegetable soup กินอีกแล้ว โอ้กินเขามากกินอีกแล้ว เดี๋ยวลองเขาอันนี้ก่อนเขาอัน
อ๋อ
เขาเอิ้นเขาเขาหอมนิล
หอมนิล ข้าวหอมนิลแล้วอันนี้กินข้าวเหนียวดำน้ำข้าวเหนียวกินข้าวกำน้ำแน่
เออเออเขาหอมนิล
เดี๋ยวก็โนจะตีแมงวันตัวนี้ให้
เออ
มันก็ดีบินดีแต่ว่า
จัดการมันไง
ไอ้ประตูออกไปไปประตูออกไป
มันฮ้อน มันก็เลยเขามานอนทางใน
มันพาแมงวันเข้ามา
ก็ต้องเอาทิชชู่นะ
มันพาแมงวันเข้ามาเด้
อ๋อ
จูงานสารไหม
มันไม่รู้จักความเลยตุ่ม
เห็นไหม
กินกับน้ำพริกนี่ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้นี่เส้นใหญ่จริงๆ
ดูดูแมงวันมันจะมาตอมกับข้าวเรา
อืม
เส้นใหญ่ ได้ไปเป็นทูตอยู่ปักกิ่ง
นี่ครับ
กินดูแซ่บปะ
อื้อหือ
ข้าวเป็นไงข้าวลูก
อร่อยสุดยอดเลย แซ่บ ข้าวอร่อย
แซ่บไหม
สุดยอด อร่อยมากครับ เยี่ยม
เอาชิมทุกอย่างว่าว่าเป็นยังไงติชมด้วย
หมูอร่อย
เห็นไหมเห็นไหม
หมูอร่อยนะหมูหมูนี่ก็โนใส่ก็คือใส่ซีอิ๊วไม่เยอะนะคะใส่ซีอิ๊วไม่เยอะแล้วก็
อืมอืมเอามีสูตรอะไรบ้าง สูตรหมัก โอ้ถ่ายสูตรหมักไม่ทัน
เออ ก็ก็จะเลือกเลือกหมูดีๆนะคะเอาใช้หมูเล็กอ่ะใครใช้หมูไม่ใช่หมูตัวใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นสันนอกเนาะ
อืม อืมใส่อะไรบ้าง อืม
ก็จะมีเกลือ
อ๋อ
จะจะใส่เกลือเยอะกว่าซีอิ๊วนะคะเพราะว่าคือถ้าถ้าถ้าคนไม่ชอบให้ดำอ่ะให้ใส่เกลือเยอะ อันอันนี้ใส่ใส่เกลือเยอะกว่าซีอิ๊ว
อ๋อ
แล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วขาวใช่ใช่
ซีอิ๊วขาว
จะบอกว่าไอ้สันนอกเขาเรียก strip loin
อืม
ใช่ไหมสันนอกครับ
ที่เขาเอาไปทำสเต็กอะลูกแต่อันนี้ก็
ใช่ she use strip loin
เราก็ทำแบบ อืมพื้นพื้นบ้าน
ก็ใส่ซีอิ๊วขาวพริกไทย
พริกไทย น้ำตาลทราย
อ่า sugar pepper
ซอส
เกลือ
soy sauce
อ่าพริกไทยขาดไม่ได้นะ
salt โอเค
เสร็จแล้วก็ใช้ใช้มือสวมใช้ใช้มือสวมถุงมือแล้วก็ขยำขยำให้มันเข้ากันอ่ะเออ
ยุ้ม อืมยุ้ม
ขยำให้มันเข้ากัน
อืม
เสร็จเราเนี่ยพอมันได้แล้วเราก็เทน้ำมันพืชใส่จากสองช้อนโต๊ะ
อืม
น้ำมันพืชจะช่วยให้มันบ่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 กระด้างอ่ะจะให้มันนุ่มอ่ะแล้วเราก็แรปแรืปไว้
อ ม
หลังจากนั้นเราแรปไว้นะคะแล้วก็เข้าตู้เย็นก็ได้ไม่เข้าตู้เย็นก็ได้ แต่ถ้าสมมุติเราจะค้างจะจะจะทำพรุ่งนี้ก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้แต่ถ้าทำวันนี้ก็ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นอ่ะ เสร็จแล้วก็หมักไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็สามารถทำได้เลยคือไม่ควรจะต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะเพื่อให้มันซึมอ่ะ
อืม
ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาเราไปย่างทอดก็ได้นะคะทอดก็ได้แต่วันนี้โกโนลองย่างดูอะค่ะ แล้วปลานี้เราก็ซื้อมาเอออูลองทานดูว่าเจ้านี้ทำอร่อยไหมปลาเออปลาเพราะว่าเจ้านี้ไม่เคยซื้อ
เออ อร่อยไหมปลา
โกโนยังไม่เคยซื้อปลาเจ้านี้ ส่วนมากจะซื้อแบบที่ทอดๆให้อูดูอะจำได้ไหมที่ซื้อให้ซินอะแบบนั้นเนี่ยส่วนมากจะซื้อแบบนั้น
อืม อันนี้ปลาสลิดเหรอ
ไม่ปลานิลเล็กปลา
ปลานิล
อืมปลานิลเล็ก
นิล ปลานิลแดดเดียวใช่ปะ
แซ่บอยู่
เออ
เพิ่นเฮ็ดอันแต่ว่าเนี่ยมันแข็งๆว่ะ
เนื้อแข็งเหรอ
อืม
เป็นไปได้ว่าว่ามันมันมันบ่ได้ทอดเนาะ
อูมากินหมองใหม่ๆนี่ไหมแซ่บดี
เอออ่ะ มันโกโนยาเอ้ยซอยไห่เอาปะ
เออ
โกโนซอยไห่กินใจจะได้กินง่าย
เออ เห็นไหมมักมองมันดำๆนี่ไหม
อืมเหมือนกัน
แซ่บ
เออตรงนั้นอาจจะแซ่บลูก พูดจักกินเนี่ยว่า
อืม เข้มดีขนาด
เค็มดีขนาดนั้นยังแซ่บเด้
มีอีกอันนึงเอานี้ไหมขาวๆนี่นะ นี่เรามีสองอัน ชุดชุดนี้ทำก่อนนะคะทำก่อนแล้วโกโนดูว่ามันเหมือนเหมือนจะจืดอ่ะโกโนก็เลยเติมเกลือ
อืม อืม
ดูสินะรอยฟันกัดไปเรียบร้อยแล้วนะ
เอาเอาใส่ไหนใส่นี่ปะ
ใส่ในจานอะไรโย
ใส่ในจานนะลูกนะ
ไม่ไม่ใส่ของอูดิอูกันแล้วอ่ะ
นะ
เออ
ตัดอย่างนี้มันถึงกินง่ายลูก
ครับ
เหนียวไหม
บอก
บ่เหนียวเลยเห็นนะ
แซ่บอยู่ สุดยอด
กินตรงนี้มัน
แนะนำครับเนี่ย
ตรงนี้อร่อย
สันนอกนะ strip loin
แต่สันนอกถ้าเราได้หมูไม่ดีเนาะมันก็ทำให้เหนียวได้นะคะ
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้สันในไม่ใช่เหรอหมู
ไม่ไม่สันนอก
สันนอกจ้า
สันในแพง
สันในไม่สันในเขาไม่เขามันเอามาทำไม่สวยอ่ะสันในมันจะเป็นเส้น
แล้วแล้วมันแพงด้วย
มันจะเป็นเส้นเส้นอ่ะอ่ะ
อืมแล้วมัน
อืม
ไม่แพงถ้า
แพง
ปกติสันใน
เป็นหมูราคาเท่ากันหมด
สันในเขาเอาไปบดไหม
ยกเว้นเราจะไปซื้อเขาอาจจะแพงนะแต่ว่าถ้าไปซื้อของดิบนี่ราคาเดียวกันอะไรนะลูก
ปกติเขาเอาไปบดนะสันใน
ไม่หมูบดเขาใช้หมูที่ว่าไม่ไม่สวยอ่ะ
อืม
หมูที่ทำหมูสับอ่ะนะ เขาใช้หมูที่
ไม่ต้องมาดูเป็นชิ้นๆเลย
อ๋อ
เออ
ลืมกินให้ดูอีกอย่างหนึ่ง
อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำกินให้ดูหน่อย
ข้าวเหนียวดำครับ black sticky rice
อันนี้ mix with white sticky rice
หมูน้ำมะพร้าวด้วยนะ
เออเอามา
อ่ะเอาไหมน้ำมะพร้าว
กินไม่ไหวอ่ะ อยากกินอยู่กินไม่ไหวอ่ะ Hot hot hot
So hot. Woo.
Hot and healthy. It's okay.
โอเคครับ เราจะมากินกันครับ คราวนี้เราต้องจะกินแบบ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นยัง เดี๋ยวมันอยากออก เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้มันออก
เราจะกินแบบสไตล์อีสานครับ We gonna eat in uh, อีสาน style. Grab sticky right here. Grab some pork.
เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้มันออกก่อน
Put some into the you know dip into the the sauce.
แม่เปิดประตูก่อน มันเจอมันเห็นอะไร
อื้อหือ
เย่เย่เย่
แซ่บหลาย
จะออกเตะไป ไป
ไล่มันลงไป
ออกไป ไปไปไปค่อยค่อยค่อย
เจ็ดดอก
อ้าวแม่ไปไหน
ข้าวเหนียวอร่อย
งานก็บอกแล้วหากินยากอืมหากินยากแม่ไปไหนล่ะโอ้
แซ่บ หืม
แม่ไปไหนล่ะ
อะไรมา
แม่ก็กินกินแล้วเนาะเดี๋ยวก็โนทำมะพร้าวให้
เออ น้ำมะพร้าวด้วย นี่ครับ เป็นคำเป็นคำเนี่ยเราก็จุ่มครับ dip อีสาน dressing อืม
เดี๋ยวอย่าลืมไปงานอาม่านะงานวันเกิดอาม่านะลูก
เบิร์น
มื้ออื่นตอนตอนจะประมาณหาหกโมงนี่แหละ
อืม
ตอนเย็นเด้ออยู่กวนสมพงษ์
ครับ ครับ
อาม่าเลี้ยง
ครับ
กูต้องเรียกเป็นอาเหล่าอี
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
อาเหล่าอีอาเหล่าอีชิมดูที่อร่อยไหม
คุณน้องเอาเอาหมูกลับบ้านให้เด้อ
เอาหมูไหน
เนี่ยแซ่บ
ได้ได้กินก็เหล่าเตะ
เออก็จะเว่าดังหลายเขาที่หู้
อืม <laughs> ข้าวเหนียวเอาน้ำบ่เอาข้าวเหนียวน้ำเนาะ
เออข้าวเหนียวก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บแซ่บทุกอย่างเลยก็จะบอกให้เจ้าไปเปิดขายวันกี้ก็ไปกินไปกินเว่าใส่กล่องก็สิบ่คือกันนะ
อืม เออเบอร์เออ
คือ คือไปกินข้าวอันอาหารตามสั่ง
เออ บ่ต้องบอกร้านไหน
แล้วแล้วบางทีมันคือ skill ท่านได้ฮอดน่ะคือทำหัวก็หัดเฮ็ดน่ะก็ยังมาขายได้น่ะแล้วก็โน่สิบ่มั่นใจได้จั่งใดเอ้า
โกโนมันใจอยู่แต่โกโนเฒ่าแล้วโกโนว่ามันเหนื่อยเฮ็ดกับข้าวมันเหนื่อยนะ
แม่นอยู่แต่ว่าอู้อันนี้
ก็ตัวเองเคยกินแต่ของอร่อยอร่อยตัวเองก็กินไม่ลงตัวเนาะ
อืม
ไปกินของไม่อร่อยก็บ่นดิว่าตัวเองไปกินหลายที่
อืม
นี่ของ
อืม ใส่ถุงให้แม่ไป แซ่บมาก สุดยอด กินกับข้าวเหนียวอร่อย
อันนี้อันนี้ยังไม่ชิมเลย
ชิมแล้ว
ชิมให้หน่อย
ชิมแล้ว
จับฉ่ายอ่ะเป็นไงจับฉ่ายเป็นไง
ชิมแล้ว เปื่อยดี
กินกินหมูเนี้ยหมูหมูหมูสามชั้นจะอร่อยมากเลยลูกเป็นไงมันจะหนึบหนึบอ่ะ
อืม
มันไม่เปื่อยมากโกโนไม่ทำเปื่อยมากนะ
ไม่เหนียวเลย
อืม
เยี่ยม
คือคือถ้าทำเปื่อยถ้าทำเปื่อยนะคะหมูจะเหนียวอันนี้โกโนเอาแค่แบบพอดีอ่ะ
เออ อืม
แล้วก็ทานตอนนี้แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้
เอาพอเอาเอาพอมันนิ่มๆเนาะ
จ้ะวันนี้จะอร่อยแต่พรุ่งพรุ่งนี้เขาก็จะอร่อยอีกแบบนึงแต่ทุกอย่างมันจะเละกว่านี้มันจะเปื่อยกว่านี้
ใช่
อ่ากินอันนี้กำลังอร่อยเลยวันนี้แล้วก็
หยุด หยุดบ่อยู่ได้ป่ะเนี่ย
<laughs> กินข้าวเหนียวเลยติแม่ข้าวเจ้ากันหมดแล้ว
เอาพอละเดี๋ยว
อืมอ่ะ
ปิดคลิปละโอ้แซ่บอีหลีโคโน่โคโน่เฮ็ดอันอันนี้ขายได้เลยได้เอ็นหมูเนี่ยเฮ็ดง่ายๆแล้วโคโน่อาจจะเฮ็ดเป็นเป็นแพ็คขายขายแบบข้าวข้าวเหนียว
อืมเฮ็ดง่ายๆง่ายมากเลยนะ ใช่ หมักให้ใช่ไหมอ๋อ
ข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวแปรๆนะแม่
ใช่ได้
แล้วก็ แล้วก็เฮ็ดอันนี้จักสามสี่ชิ้นแล้วก็เฮ็ดเป็นแพ็ค
ใช่เนาะ
แล้วไปกินบนรถอะไรเงี้ย
อ่า
แบบชั่วโมงเร่งด่วนอย่างงี้ไหม
เออได้
ขายชุด
แล้วหมูมันทำง่ายแต่ว่าของพวกนี้ต้องเป็นของมีคุณภาพนะโอ้คือไม่ใช่ว่าไปซื้อของค้างคืนของอะไรไม่ได้นะคะเป็นหมูสดนะคะก็คือไปเอามาจากเขียงหมูสดๆเลยอะค่ะ
อืม อืม อืม
ไม่เอาหมูตามตามตามห้างเนาะ
คุณก็ขายชุดหนึ่งสามสิบบาทสี่สิบบาทก็ว่าไปดิ
เออเนาะเป็น
ใช่ไหม
เดลิเวอรี่ เนาะกินแบบเนี้ยกับข้าวเหนียว
เออเนี่ยอ่ะคุณเอาหมูชิ้นหนึ่งคุณหั่นให้เขา
อืม
เขาเขาแกะมาเขาพร้อมกินเลยใช่ไหมมันจะเป็นข้าวเหนียวแปรๆใช่ไหมเขาก็แกะอืมก็หมู
นี่นี่โกโนทุนทุนโกโนร้อยห้าสิบบาทเฉพาะทุนนะนี่
อืมก็นุก็แบ่งแบ่งขายไป
ได้ประมาณประมาณกี่ชิ้นมะเนี่ยสิบสองชิ้นอะค่ะสิบสองชิ้นร้อยห้าสิบบาทตกชิ้นสิบห้าบาทยังยังไม่รวมค่าแรงค่าอะไรเนาะนี่คือคือต้นทุนเนาะ
โอ้แซ่บ
เอาอีกบ่บักพร้าวกันมีอีก
เอา เอา
เอาอีก
อืม
อีกหลายแล้วว่ะ
โอ้แซ่บหลายครับ Really good uh, fresh coconut is cold มันเย็นมากครับคือโกโน่นี่แช่ช่องฟรีซไว้คือมันแซ่บเฮาก็กินหมูไปครับเนี่ยครับแซ่บขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับก็รู้สึกดีครับเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปโดยการกด subscribe ครับตรงนี้ครับย้ำๆครับกดลงไปครับ Thank you guys for watching. Thank you everyone for all comments and for cheering me up. Please subscribe here. Press the button. Thanks for watching to make more new video.